บุญ เหตุเพราะบุญเก่ามากพอ หรือกรรมเก่าฝ่ายดีตามส่งผลในชาตินี้ การให้ทานพร้อมด้วยใจที่มีกำลังทำให้รวย เหตุเพราะรู้จักการสร้างบุญบารมีที่ถูกต้อง คนที่จะเจริญและร่ำรวยได้ ต้องมาจากการที่มีบุญเก่า และบุญใหม่มีกำลังมากพอ ที่จะส่งให้พบกับความสุข เมื่อมีความสุขก็จะนำไปสู่ความเจริญ ฉะนั้นเรื่องของการสร้างบุญด้วยการทำกรรมดีนั้น จึงถือเป็นอีกเรื่องที่สำคัญ เหตุเพราะรู้จักการสร้างบุญบารมีที่ถูกต้อง สำหรับคนที่ฉลาดในการสร้างบุญนั้น เขาจะรู้จักการสร้างบุญเพื่อให้ตัวเอง ได้ใช้ในชีวิตทั้งในระยะสั้น ระยะยาว คนที่ไม่รู้จักบุญ คือคนที่ปิดกั้นความเจริญด้วยมือของตัวเอง ความฉลาดที่ว่านี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่เป็นเรื่องที่สอนให้คนคิดเอาเปรียบกันแต่อย่างใด แต่เป็นเผยแพร่ความรู้ เพื่อนำมาสู่การรอบรู้อย่างลึกซึ้ง มีความรู้เต็มรอบถึงที่มาที่ไป ถึงเหตุและผล การสร้างบุญที่ถูกต้อง และได้ผลของบุญ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องยึดถือหลักพระพุทธศาสนาเป็นหลัก ในการสร้างบุญบารมีเท่านี้ การสร้างบุญบารมีที่ถูกต้อง ต้องมาจากการทาน ศีล ภาวนา ที่เป็นบันไดสามขั้น ในการสร้างบุญบารมีทางพระพุทธศาสนา ทุกคนทำบุญเพื่อให้ใจสบายมีความสุข ทำให้ใจมีกำลังที่จะทำกิจการใดๆ ก็ตามแบบปลอดโปร่งโล่งสบาย ไม่ติดขัด และมีหลักในการดำเนินชีวิตที่เป็นสุขในชาติปัจจุบัน การทำบุญช่วยทำให้ใจเป็นอิสระ พร้อมจะก้าวต่อไปในคุณงามความดีอย่างอื่น หรือเปิดช่องให้นำเอาคุณสมบัติอันดีงามอื่นๆมาใส่เพิ่มเติมแก่ชีวิต เป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น ขณะเดียวกัน บุญก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดภาวะน่าบูชา คนที่ทำบุญมักเป็นคนน่าบูชา เพราะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมมีความดี บุญทำให้เกิดภาวะน่าบูชา แก่ผู้ที่ทำบุญสม่ำเสมอ และเมื่อได้ทำบุญแล้ว จิตใจก็อิ่มเอิบเป็นสุข ที่ประณีตลึกซึ้งขึ้นไป เป็นความสุขที่ยั่งยืนยาวนาน และเป็นความสุขที่สงบ บุญนั้นมีด้วยกันสามระดับ ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายในการทำบุญของคนเรา ที่น่าจะเป็นข้อแนะนำและแนวทาง ให้ได้พิจารณากันว่าเรากำลังทำบุญไปเพื่ออะไร ข้อที่หนึ่ง ทำบุญก็เพื่อประโยชน์สุขในปัจจุบัน ทิฏฐธรรมมิกัตถะ คือการทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้รับทันที แม้ว่าจะไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่บุญที่ทำนั้นจะต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เมื่อทำกรรมดีจะต้องได้ดี ทำให้เกิดลาภบริวาร สถานภาพความเป็นอยู่ความสุขคำชมเชย กรรมดีสนองตอบกลับมา การทำบุญเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ใจอย่าติดอยู่แค่พระที่เราเคารพ พระสงฆ์ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าเรา หรือวัตถุทานที่เราทำ ใจเราจะต้องมองยาวต่อออกไป ถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป เมื่อทำบุญก็มุ่งหมายใจและอิ่มใจว่า พระพุทธศาสนาของเราจะได้ดำรงอยู่ยั่งยืนมั่นคงต่อไป ประโยชน์สุขจะได้เกิดแก่มนุษยชาติ เวลาทำบุญ ถ้าทำอย่างนี้ใจของแต่ละท่าน ก็จะขยายกว้างออกไป อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราเกิดปิติว่าเออ ครั้งนี้ เราก็ได้มีส่วนร่วมอีกแล้วนะ ในการทำนุบำรุงพระศาสนา และสร้างเสริมประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์ แล้วเราก็เกิดความอิ่มใจสุขใจ ทำให้ใจมีกำลังในการต่อสู้ชีวิตต่อไป ข้อที่สอง ทำเพื่อประโยชน์สุขที่สูงขึ้น สัมปรายิกัตถะ นั่นคือประโยชน์ที่ลึกซึ้งล้ำลึก กว่าจะมองเห็นกันเฉพาะหน้า เพื่อเสริมสร้างและยกระดับจิตของผู้ที่ทำบุญนั้นให้สูงขึ้นไป มีจิตใจที่ละเอียดประณีตมากขึ้น อันเป็นจุดหมายขั้นสูงขึ้นไป และเพื่อเป็นหลักประกันชีวิตเมื่อละโลกนี้ไป คลายความยึดติดผูกพันในวัตถุ ไม่ตีค่าผลประโยชน์สูงเกินไป จนต้องไขว่คว้า อันนำมาซึ่งเหตุของการ กระทำความชั่วร้าย และบุญที่ทำนั้น จะส่งผลในภพต่อไป หรือจะเรียกว่าทำบุญไว้เป็นเสบียงบุญในชาติต่อไปก็ได้ ข้อที่สาม ทำบุญเพื่อประโยชน์อย่างยิ่ง ปรมัตถะ คือประโยชน์ที่เป็นสาระแท้จริงของชีวิต อันเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด หรือที่หมายขั้นสุดท้ายคือไปสู่นิพพาน ได้แก่การรู้แจ้งสภาวะของสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง การรู้เท่าทันคติธรรมดาของการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ตกเป็นทาสของโลกและชีวิต มีจิตใจเป็นอิสระโปร่งโล่งผ่องใส ไม่ถูกบีบคั้นด้วยการยึดติดถือมั่นหวาดหวั่นของตนเอง ปราศจากกิเลสที่ทำให้เศร้าหมองขุ่นมัว อยู่อย่างไร้ทุกข์ ประจักษ์แจ้งความสุขที่สะอาดบริสุทธิ์สิ้นเชิง อันประกอบพร้อมด้วยความสงบเยือกเย็นสว่างไสว เบิกบานโดยสมบูรณ์ และนี่แหละคือจุดมุ่งหมาย ในการทำบุญที่แท้จริง เมื่อเราได้รับทราบไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง ก็ลองพิจารณากันดูว่าเรากำลังทำบุญเพื่ออะไรกันแน่ ต่อไปขออธิบายในการทำบุญที่กระทำด้วยความไม่บริสุทธิ์ มีบาปเจือปนนั้น ซึ่งผลของบุญที่ทำนั้นยิ่งน้อยลงไปอีกเพื่อความเข้าใจในเรื่องของบุญ ก็ขอยกเอาคำเทศนาของหลวงพ่อพุทธทาสแห่งสวนโมก อริยสงฆ์และปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง ในพระพุทธศาสนา ในตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้เคยเทศเทศนาพูดถึงวิธีทำบุญสามแบบเพื่อเตือนสติคนที่ดีมากๆและเห็นภาพทำความเข้าใจ ในทุกระดับจริตง่ายมาก ซึ่งท่านได้เปรียบวิธีการทำบุญและผลของบุญ เหมือนกับบุคคลสามประเภท ได้เอาน้ำสามชนิด มาอาบน้ำชำระล้างตัว โดยสรุปเนื้อหาก็คือหนึ่ง บุคคลทำบุญเหมือนเอาโคลนมาอาบคือ คนที่ทำบุญด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เบียดเบียนสัตว์ฆ่าบัวฆ่าควาย ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ แล้วก็เอาเนื้อสัตว์เหล่านั้นมาจัดงานบุญเลี้ยงกัน รวมทั้ง มีเลี้ยงสุรายาเมาด้วย จนบางครั้งเกิดการทะเลาะวิวาททำร้ายกัน เหล่านี้เป็นการทำบุญด้วยการทำบาป เหมือนกับเอาน้ำโคลนมาชำระตัว ซึ่งไม่มีวันจะสะอาดได้ บุญนั้นน้อยหรือแทบจะไม่ส่งผลอะไรเลยกับชีวิต มีแต่กรรมไม่ดีทั้งสิ้น บุคคลที่ทำบุญเหมือนเอาน้ำเจือด้วยแป้งหอมมาอาบ คือคนที่ทำบุญด้วยความหลงความไม่รู้ ผู้ยึดมั่นถือมั่นในบุญเป็นอย่างมาก เมาสวรรค์เมาวิมาน เป็นการทำบุญด้วยกิเลสหรือความยึดติดอย่างรุนแรง ทำแล้วหวังผลให้ต้องเป็นเช่นนั้นให้เกิดเป็นเช่นนี้ เหมือนเอาน้ำที่เป็นเครื่องหอมมาอาบชำระกาย ซึ่งก็มีวันที่ร่างกายจะสะอาดได้เหมือนกันค่ะ ผลบุญที่ได้นั้นน้อยลงไป เพราะมีกิเลสมาตัดทอนกำลังลง ประเภทคนที่ทำบุญสิบบาท แต่หวังที่จะรวยแบบฉับพลันเป็นล้านๆ ทั้งๆที่ไม่เคยทำกรรมดี จนถึงขั้นเป็นกรรมตัดรอนฝ่ายดีมาก่อนเลย บุคคลที่ทำบุญเหมือนเอาน้ำสะอาดมาอาบ ก็คือคนที่ทำบุญด้วยใจสงบร่มเย็น ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้น ว่าเป็นตัวเราของเรา ทำบุญเพราะเป็นหนทางแห่งความดี ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยมีพรหมวิหารสี่เป็นหลัก อันมีความเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คนที่ทำบุญแบบนี้ เหมือนคนเอาน้ำสะอาดบริสุทธิ์มาอาบ ย่อมสะอาดและมีความสุขกายสบายใจ และได้บุญกุศลเต็มกำลังมากกว่าบุคคลสองประเภทแรก เมื่อเราฟังคำสอนของท่านพุทธทาสแล้ว ลองพิจารณาว่าวันนี้ เราต้องถามตัวเองแล้วค่ะว่า ทำบุญด้วยน้ำอะไร ถึงร่างกายและจิตใจถึงจะสะอาดได้ การให้ทาน การรักษาศีลและการเจริญภาวนา นิยมเรียกกันสั้นๆว่าทานศีลภาวนา ซึ่งการให้ทานหรือทำทานนั้น เป็นการสร้างบุญที่เป็นเบื้องต้นที่สุด ง่ายที่สุดที่สามารถทำได้ทุกเวลาทุกสถานที่ ผู้รับนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นพระสงฆ์อย่างเดียว กับใครก็ได้ แม้แต่สัตว์ทั่วไป แต่ขอให้เราทุกคนเข้าใจว่าในการทำบุญทั้งสามขั้นนี้ เป็นระดับขึ้นไปและเกี่ยวเนื่องกัน ซึ่งไม่ว่าจะสร้างบุญด้วยการให้ทานมากน้อยเพียงใด ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมากกว่าการรักษาศีลไปได้ และถึงจะถือศีลเข้มข้นเคร่งครัดอย่างไร ก็ไม่มีทางจะได้บุญมากเกินไปกว่าการเจริญภาวนาไปได้ ฉะนั้นการเจริญภาวนา จึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่มีกำลังสูงที่สุด ได้บุญบารมีมากที่สุด ผลของทานเป็นปัจจัยให้ได้ลาภสักการะ ผลของการรักษาศีลให้เกิดความสุขหลายๆประการ ผลของการเจริญสมาธิและศึกษาธรรม เป็นเหตุให้เกิดปัญญามีความฉลาด คนที่มีชีวิตตั้งอยู่ในความประมาทในเวลานี้นั้น จะเริ่มหรือคิดจะเริ่มทำบุญก็ต่อเมื่อ คิดว่าตัวเองมีเคราะห์ หรือเริ่มจะโชคร้าย จึงร้อนใจวิ่งพล่านไปสร้างโน่นสร้างนี่ถวายเงิน ถวายทรัพย์สินกันวุ่นวาย จงรู้ไว้เถิดว่าการทำบุญนั้นทำได้ตลอดเวลา ทำได้ทุกเวลาโดยที่เราไม่ต้องรอ ให้เกิดเหตุการณ์หรือเกิดวิบากกรรมไม่ดีขึ้นเสียก่อน สำหรับคนที่ไม่ประมาทในชีวิตนั้น เขาจะเร่งสร้างบุญไว้ตลอดเวลา เป็นการเก็บเสบียงตุนไว้ยามที่ขาดแคลน จะได้ฉิบฉวยมาใช้ได้ทันที และยังเอาบุญที่มีไปช่วยเผื่อแผ่สงเคราะห์ผู้อื่นได้ด้วย บุญที่ทำไว้ตลอดเวลา จึงเป็นเหมือนเงินฝากประจำแบบพิเศษอยู่ในธนาคารสวรรค์ ที่สามารถเบิกถอนมาใช้ได้ตลอดเวลา และเต็มจำนวนด้วย ถ้าเรารู้จักวิธีที่จะเบิกมาใช้ และทันการ ซึ่งครูบาอาจารย์หลายท่านได้พิสูจน์แล้วว่า บุญญาฤทธิ์นั้นสามารถที่จะช่วยคลายวิบากกรรม ที่หนักเป็นเบาได้จริง ส่วนบุญที่จะส่งผลให้เราทุกคนแบบทำแล้วได้เลยทันที ก็คือความสุขใจ ที่มาจากจิตใจที่รู้จักการให้ ไม่เป็นผู้ที่คอยรับแต่ฝ่ายเดียวมีแต่ความสุข ดังพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ท่านทั้งหลาย อย่ากลัวต่อบุญเลย เพราะคำว่าบุญนี้เป็นชื่อของความสุข ในการสร้างบุญบารมีในพระพุทธศาสนาที่มาจากทาน ศีล ภาวนา ขอให้ยึดหลักในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุสิบเป็นหลัก เพื่อเป็นการสร้างบุญที่ถูกช่องทาง และได้ผลมากที่สุด คือหนึ่งให้ทาน แบ่งปันผู้อื่นด้วยสิ่งของ ไม่ว่าจะให้ใครก็เป็นบุญ คือทานน้ำไม การให้ทานเป็นการช่วยขัดเกลาความเห็นแก่ตัวความคับแคบ ความตระหนี่ถี่เหนียว และความยึดติดในวัตถุ สอง รักษาศีลก็เป็นบุญ คือศีลละไม เป็นการฝึกฝนที่ลดละเลิกความชั่ว ไม่ไปเบียดเบียนใคร มุ่งที่จะทำความดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น เป็นการหล่อเลี้ยงบ่มเพาะให้เกิดความดีงาม และพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ให้ตกต่ำ สาม เจริญภาวนาก็เป็นบุญ คือภาวนาใหม่ การภาวนาเป็นการพัฒนาจิตใจและปัญญา ทำให้จิตสงบไม่มีกิเลส ไม่มีเครื่องเศร้าหมอง เห็นคุณค่าสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ผู้ที่ภาวนาอยู่เสมอย่อมเป็นหลักประกันว่า จิตจะมีความสงบชีวิตมีความสุข คุณภาพชีวิตดีขึ้นและสูงขึ้น ข้อที่สี่ อ่อนน้อมถ่อมตน ผู้น้อยอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็แสดงออกในความมีเมตตาต่อผู้น้อย และต่างก็อ่อนน้อมต่อผู้มีคุณธรรม รวมถึงการให้เกียรติ การให้ความเคารพในความแตกต่างซึ่งกันและกัน ทั้งในความคิดความเชื่อ และวิถีปฏิบัติของบุคคลและสังคมอื่น เป็นการลดความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนก็เป็นบุญ ก็คืออปจายนะมัย ข้อที่ห้าช่วยเหลือสังคมรอบข้าง ช่วยเหลือสละแรงกายเพื่องานส่วนรวม หรือช่วยงานเพื่อนบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือก็เป็นบุญ เวยาวัจไม ข้อที่หกเปิดโอกาสให้คนอื่นมาร่วมทำบุญกับเรา หรือในการทำงานก็เปิดโอกาสให้คนอื่น มีส่วนร่วมทำร่วมแสดงความคิดเห็น รวมไปถึงการอุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็เป็นบุญ คือปัตติทานมัย ข้อที่เจ็ดยอมรับและยินดีในการทำความดีหรือทำบุญของผู้อื่น เป็นการเปิดโอกาสร่วมใจ อนุโมทนาในการกระทำความดีของผู้อื่นก็เป็นบุญ คือปัตตานุโมทนามัย ข้อที่แปดฟังธรรมบ่มเพาะสติปัญญาให้สว่างไสว ฟังธรรมะฟังเรื่องที่ดีมีประโยชน์ต่อสติปัญญา หรือมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตที่ดีเป็นความจริงความดีความงามก็เป็นบุญ คือธรรมสวนะใหม่ ข้อเก้าแสดงธรรมให้ธรรมะ และข้อคิดที่ดีกับผู้อื่นแสดงธรรม นำธรรมะไปบอกกล่าวเพื่อแผ่ให้คนอื่นได้รับฟัง ให้เขาได้รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตที่ดี เป็นเรื่องของความจริงความดีความงามก็เป็นบุญ คือธรรมเทศนาใหม่ และข้อสิบ ทำความเห็นให้ถูกต้องและเหมาะสม มีการปรับทิฏฐิแก้ไขปรับปรุงพัฒนาความคิดเห็น ความเข้าใจให้ถูกต้องตามธรรม ให้เป็นสัมมาทัศนะอยู่เสมอ เป็นการพัฒนาปัญญาอย่างสำคัญก็เป็นบุญ คือทิฏฐุชุกรรม ในข้อที่สิบนี้ ที่เป็นทิฏฐุชุกรรม หรือสัมมาทัศนะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำบุญทุกชนิดและทุกโอกาส จะต้องประกอบและประกบเข้ากับบุญกิริยาวัตถุข้ออื่นทุกข้อ เพื่อให้งานบุญข้อนั้นๆ เป็นไปอย่างถูกต้องตามความหมายและความมุ่งหมาย พร้อมทั้งได้ผลถูกทาง เพราะฉะนั้นผู้ปรารถนาจะทำบุญ จึงต้องรู้ว่าบุญนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าปฏิบัติแล้ว ไม่อาจชำระสันดานให้ผ่องใสบริสุทธิ์ได้ หรือไม่นำให้เกิดความฉลาดว่าสิ่งนี้ชอบสิ่งนี้ไม่ชอบ สิ่งนั้นก็ไม่จัดว่าเป็นบุญ แต่เมื่อสามารถจะชำระสันดานให้บริสุทธิ์แล้ว และนำให้เกิดความฉลาดรู้จักผิดชอบจึงจัดว่าเป็นบุญ และอยากจะให้สังเกตกันดีๆว่า จะเห็นว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งในวิธีการทำบุญบารมี และได้อานิสงส์บุญโดยไม่ใช้เงินเลยก็คือ การร่วมอนุโมทนาบุญ เพราะเมื่อเราเห็นคนอื่นทำบุญ เราก็รู้สึกยินดีในบุญนั้น เราก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญไปด้วย แต่ก็ไม่เท่ากับคนต้นทุนเรียกว่า ปัตตานุโมทนามัย ตอนนี้เราคงเข้าใจกันดีแล้วนะคะว่า อานิสงส์ของบุญที่มาจากการทานทั้งหมดนั้น น้อยกว่าการรักษาศีล การรักษาศีลนั้นก็ยังน้อยกว่าการภาวนา และการได้อานิสงส์บุญมากโดยไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว ก็มีหลายทาง อาทิเช่นการให้ธรรมทาน การให้อภัยทาน การรักษาศีล และสุดท้ายก็คือการภาวนา รวมถึงการร่วมอนุโมทนานั่นเอง ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ค่ะเป็นการสร้างบุญบารมีที่ถูกต้อง และได้ผลมากที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ เชื่อว่าหลายคนก็พอจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า การสร้างบุญบารมีที่ถูกต้องนั้นคืออะไร และบุญบารมีที่เราทำเท่านั้น จะพาเราไปสู่ความสุข ไปสู่ในทุกสิ่งที่เราปรารถนาทุกประการ